สวัสดีครับ มาต่อกันที่ผู้ว่าชัชชาติทำไมถึงต้องเก็บเรือ EV เอาไว้ เพราะเรือ EV คือสัญลักษณ์ที่ได้เห็นได้ชัดว่าเหมือนกับเป็น สื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้เห็นถึงผลงานของรัฐบาลลุงตู่ นี่คือสิ่งที่ผู้ว่าชัชชาติคิด เพราะอะไรครับ เรือ EV ต่อให้แล่นยังไงก็ยังใช้พลังงานที่น่าจะประหยัดกว่าน้ำมันอยู่แล้ว และมากกว่านั้นการนำเสนอหรือประชาสัมพันธ์ เพื่อเชื่อมต่อการเดินทางระหว่างระบบน้ำระบบถนน ก็น่าจะเป็นสิ่งที่คนกรุงเทพเขาก็ใช้กันมาตลอดถูกต้องไหมครับ แล้วทำไมล่ะผู้ว่าชัชชาติถึงพยายามกลบกระแสไม่ใช้เรือ EV วันนี้เราบอกว่าผู้ว่าชัชชาติเริ่มจะเอาเรือ EV มาให้บริการแล้ว แต่ก็มีข้ออ้างเหตุผลสัวๆมากมาย คนที่เลือกก็ให้การสนับสนุน บอกว่านี่ไงผู้ว่าชัชชาติก็ทำไม่ได้หรอก เพราะว่าระบบราชการกดทับเอาไว้ เฮ้ยนี่แหละครับ ประชาชนก็ปิดหูปิดตาตัวเอง สร้างกระบวนการ I.O. ขึ้น เพื่อทำให้ประชาชนที่เรียกได้ว่าบริสุทธิ์หรืออยู่ตรงกลาง ไม่รับรู้ข่าวสารครับ ผู้ที่เล่นพรรคเล่นพวก เขาก็พยายามใช้ I.O. ในการที่จะปิดบังอำพรางผลงานของรัฐบาลคสช.และยังโจมตีให้ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ สร้างกระบวนการนะครับ เรียกได้ว่า ปิดหูปิดตาประชาชน แล้วก็โจมตีให้ร้ายสถาบัน เป็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ นำไปสู่อะไรครับ ก่อให้เกิดเราไม่สามารถเรียนรู้บนพื้นฐานข้อมูลที่เป็นจริงได้ ผมต้องบอกว่าพวกสื่อสารมวลชนทุกช่องนะที่ออกทีวีดิจิตอลทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าพรรคไม่ว่าเป็นสำนักข่าวใดก็ตามเนี่ยทำงานไร้ประสิทธิภาพ เรียกได้ว่า เปลืองข้าวสุกมาก แล้วเสียเวลาแหกขี้หูแหกขี้ตาติดตามใช่ไหมแทนที่จะเอาเวลาลงพื้นที่ ผมเคยพูดเสมอครับ เวลาผมดูข่าวในทุกสำนักผมบางทีเราต้องปล่อยวางเพราะเขาถูกซื้อไปแล้ว แต่บางสำนักบอกว่าจงรักภักดี อย่างเช่นท็อปนิวอย่างเงี้ยผมก็บอกเลยว่าช่วยเตรียมเรื่องการเลือกตั้งเถอะไปสำรวจดูซิว่าประเทศเรามีการพัฒนาอะไรไปบ้าง เพราะว่าอย่างเนี้ยผมก็แค่รู้ในพื้นที่ของผม ผมอยากรู้ทั้งประเทศ และเชื่อมโยงความสัมพันธ์กับสังคมเศรษฐกิจได้จริงหรือไม่ ถ้าผมทำการค้า ผมสามารถที่จะดำเนินการอะไรได้บ้าง ถ้าเกิดผมทำเรื่องของการนำเที่ยว ผมสามารถใช้โครงสร้างพื้นฐานที่พัฒนาแล้วเนี่ยเชื่อมโยงไปสู่การท่องเที่ยวหรือนำเที่ยวได้อย่างไร นี่คือหัวใจสำคัญ แต่เป็นไงครับ ไม่ตื่นตัว พอไม่ตื่นตัวก็เหมือนตอนที่ยุคชัชชาติหาเสียงอะ่ะ ก็มัวแต่ทะเลาะหลังจากเลือกตั้งผลออกมาทำไมก่อนหน้าคุณไม่ไปสำรวจครับว่ากรุงเทพมีความเจริญขึ้นมาอย่างไร โครงการอะไรที่เป็นประโยชน์ในการที่จะสานต่อให้ประชาชนได้ประโยชน์ เมื่อคุณไม่ทำกกต.ไม่กระดิก นะรัฐบาลทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว จบเราก็แย่ใช่ไหมครับผู้ว่าชัชชาติกากหรือไม่คิดเอาเอง